กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะแล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ ท่านติดตามแอดมินตลอดเลยนะคะก็กราบขอบพระคุณมากๆเลยนะจ๊ะ รักกันนานๆรักกันยาวๆนะคะพี่น้องจ๋า ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะฟังคำเตือนนิดนึงนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะก่อนจะไปรับฟังรับชมของวันนี้นะคะเรามาสรุปแนวทางกันก่อนนะคะ แนวทางเข้านะคะนอยพิเศษนะคะ นอยพิเศษนะคะแอดมินก็นอยพิเศษเก้าห้านะคะเก้าห้าก็หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋า เก้าห้าหลุดนะคะเอางานงอกแล้วปากกาก็ไม่ออกพี่น้อง เก้าห้าก็หลุดไปนะคะ ส่วนสามหนึ่งนะคะ สามหนึ่งก็หลุดไปนะคะในตารางมานะคะในตารางมาทั้ง เก้าห้าสามหนึ่งสวยงามนะคะในตารางถ้าใครจับคู่ได้ก็เข้านะคะวันนี้ ส่วนน้อยปกตินะคะศูนย์หกมานะคะศูนย์หกหกศูนย์ทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะเข้านะคะ ส่วนแปดห้านะคะแปดห้าก็หลุดไปนะคะพี่น้องจ๋า สามสองนะคะก็มานะคะสามสอง สองสามทุกอย่างทุกแนวต้องไปกลับนะคะพี่น้องจ๋า เก้าหกล่างนะคะหลุดไปนะคะต่อวิ่งเก้ามานะคะสรุปเข้ามาสองนอยนะคะนอยปกติและนอย วี ไอ พี นะคะมาบนหมดเลยนะจ๊ะ ก็เข้ามาแล้วห้าสิบสองงวดซ้อนนะคะก็จะเป็นห้าสิบ ห้าสิบสามงวดซ้อนแล้วนะคะเดี๋ยวแอดมินขอลบก่อนแป๊บหนึ่งนะคะ ใช้สกอตไบรท์ลบนะคะไม่เป็นไรนะคะ มีอะไรก็ใช้ไปก่อนนะคะพี่น้องจ๋าช่วงนี้ยกยุคโควิดนะคะ แอดมินก็ไม่ได้ออกไปทำงานนะคะล็อกดาวน์นะคะพี่น้องจ๋า อยู่แต่ในบ้านนะคะ วันที่สิบนะคะวันที่สิบ ดูปากกา วันที่สิบเดือนเจ็ดปีหกสิบสี่นะคะพี่น้องจ๋า แนวทาง แนวทางฮานอยนะคะ ฮานอย สูตร วัดใจนะคะ ซึ่งเข้ามาแล้วห้าสิบสามงวดซ้อนนะคะพี่น้องจ๋า แอดมินก็ให้เด่นไปที่ ให้เด่นไปที่ เจ็ดกับหนึ่งนะคะเจ็ด กับหนึ่งนะคะพี่น้องจ๋าเด่น โอ้ยปากกากระไดพี่น้องสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี หก สอง เก้า แปดนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะเรามาเจาะกันเลยจ้าเจาะเจ็ดกันก่อนนะคะก็จะมี เจ็ดศูนย์ ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะพี่น้องปากกาไม่ค่อยออกแล้ว เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด แล้วก็เจ็ดแปดนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดนะคะแล้วก็ เจ็ดสี่ เจ็ดศูนย์นะคะตัวที่แอดมินชอบนะคะเด่นเจ็ดส่วนเด่นหนึ่งนะคะก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสี่ โอ้หนึ่งสามพี่น้องจ๋า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่ง แปดแล้วก็หนึ่งเก้านะคะตัวที่ชอบก็จะเป็นหนึ่งเก้า หนึ่งห้า หนึ่งแปด นะคะ ตัวที่ชอบนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ แอดมินจะทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ เด่นเจ็ดก็จะมี เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด นะคะ ตัวที่ชอบก็จะเป็น เจ็ดศูนย์ เจ็ดสี่ เจ็ดเจ็ด นะคะ ส่วนเด่นหนึ่งก็จะมี หนึ่งศูนย์ หนึ่งสาม หนึ่งเจ็ด โอ้ หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นะคะ ตัวที่ชอบก็จะเป็น หนึ่งห้า หนึ่งแปด หนึ่งเก้า นะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ พี่น้องจ๋าไปกลับทุกครั้งนะคะสำหรับคนที่ชื่นชอบก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อป้องกันการลืมจ้า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า